ต่อไป จะลำดาบ
อ๋อไหว้ครูแล้วก็ลำดาบเพื่อ
เออ
ขออโหสิกรรม
เออจะได้ตาย
ก่อนนักโทษจะตายต้องมีการไล่รำ เพื่อเปิดทาง อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
เห็นไหมมีรอยยิ้ม นี่เขาเรียกตายดีตายดี
เอาแล้วมันอ้า
อาจารย์ อะไรอ่ะ
โอ้ยเท่งเลย โอ้
นี่เป็นเลือดหมาดำ
อ๋อต้องต้องเหมือนกับว่าพรมก่อนนะอาจารย์
ได้
สาธุมึงทำอะไรกับกูไว้ขอให้มึงโดนในชาตินี้ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า กูจะจำจองล้างจองผ่านมึงไปตลอดชีวิต
อาฆาตพยาบาทไง
มึงแลกแค่นี้ก็พอแล้วบอกให้นี่มึงอะไรทั้งตัวเนี่ย
ไม่ได้อาจารย์
และเส้นมันแห้งกูจะขยับตัวไงเนี่ย
ได้จะเอาแสลงแซะเอา ไม่ใช่ผมผมทำยังไงครับ
เริ่มต้นไงก่อนครับอาจารย์
กันหะเนหิอย่าไปท่องตามมัน
ครับ
มันจะเท่ากับเพิ่มเสียงเพิ่มพลังเพิ่มเวทเพิ่มคาถาให้กับมัน
โอ้ยุคนี้ไม่น่ามีผมไม่เคยเจอไง
โลตะ
อะไร
ท่องตาม
ว่าตาม
ไม่เอาสิพี่
เฮ้ยกูกูเพชรฆาตเนี่ยเฮ้ย ก็บอกกันดีนะมาตบหัวทำไมอ่ะ
ไม่มันเป็นการเจอหมออาจารย์หรือเปล่าอาจารย์
เจอเมื่อกี้เจิม
อ๋อเจิม
ปลุกปลุกปลุกเล้าปลุกเล้า
เจิม
เหมือนแต่งงานยังไงก็ไม่รู้
ไม่มันเป็นแป้งมันเป็นสัญลักษณ์ของการเจิมไง การปลดปล่อยอ่ะ แล้วเขาแบบไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ
เนี่ยถ้าถ้าลงมันอย่างนี้แล้วจะจะเขียนคิ้วจะเจอทำไมเนี่ย
ครับผม
เสื้อขึ้น
เอาเสื้อขึ้นอาจารย์อ๋ออาจารย์จะลงอักขระแล้วฮะ
เนี่ย เนี่ย บอกไอ้โหน่งเลยนะว่ามีเพื่อนอาบน้ำแล้วแหละ
อาหลานอาจารย์
อยู่เลย
ไม่ใช่พวกเหมือนกับ
นั่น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 
เรือเฮ้ย อาจารย์ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ของขึ้นมาเนี่ย
แล้วขอขึ้นมาหายใจไม่ออกเลย
ไม่ได้ของขึ้นเหรอ
เออ
นึกว่าลิงลมเข้าซะแล้ว เป็นไงพี่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วฮะอาจารย์
ถ้าเองยังไม่เชื่อใจแล้วก็ อาจารย์เนี่ยพ่อจะตามไปดูด้วย
อาจารย์ไปกับพวกเราด้วยนะ
ไป
พี่
เอาอีกแล้วพ่อเอาอีกแล้ว
พิธีกรรมมันไม่จบไม่สิ้นเลย
เอาอีกแล้วพ่อ
อาจารย์ครับเราจะสู้มันได้หรือเปล่าครับ
คาถามเยอะจริง
อุ้ยอุ้ย
มึงทำอะไรกันวะน่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นไงรู้สึกพี่ รู้สึกมีพลังไหมรู้สึกมีพลังไหมตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
มันก็ปลาปลาอยู่ที่เก่าเลยเนี่ย
ไปลูก
พลังนะพลังมาแล้ว
แกมีวิชาอะไรวะฮะงัดออกมาเลย
ฉันจะมาบอกแกว่า ฉันน่ะ จะเลิกอาชีพนี้แล้ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมนะ ก็ดีแล้วอ่ะ
มัน ท้อแท้ยังไงไม่รู้อ่ะ ที่แรกว่าจะรอจะปลดเกษียณเนี่ย
โอ้
ฉันบอกแกแล้วว่าเวรกรรมมันมีจริงไง
มอบตัวเหอะ
ฉันไม่มอบตัวหรอก
กูไหว้แล้วล่ะ มันเอาขนแรกๆไปอ่ะอาจารย์
เป็นไรไหมอาจารย์
โอ้ย โอ้ย
นี่แก้ไหมอาจารย์
มาก็ไข่มาอีกแล้ว เอา
เสียงเสียงมันไม่เชื่อ
โอ้ย โอ้ย ว้า โอ้ย มองตรงถ้าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แบบนี้ก็ไม่เป็นนั่งจริง
ของมึงเหนียว
อืม
ของกูขาว
จะบอกว่าที่สำคัญคือน้ำชั้นเนี้ย
ไม่ไหล
ไม่ไหล พี่ พี่ต้องไปอาบชั้นห้า
บอกเลย
อุ้ย
อ๋อเปิดทางน้ำ
เปิดทางน้ำ
นี่ พูดได้ไง
มันอะไรมันอะไร
น้ำมาแล้ว
เขาเปิดทางน้ำไปตีซะอาจารย์หน้าเหลือเลยเมื่อกี้เนี่ย อาจารย์ขอโทษขอโทษก่อนขอโทษอาจารย์ซะ
โอ้
ขอโทษ
แล้วมึงเหยียบไข่มาด้วย
ตอนนี้วิญญาณ
มึงนี่ชั่วจริง
ฉันน่ะตก นี่มันโดนตีเนี่ย
โอ้ไอ้เท่ง
อะไร
มึงจะบอกอะไรอีกเนี่ย
ฮะ